อะไรจะปานนั่นลุงงอก นี่มันตีเท่าไหร่เนี่ยนะตีสามสี่สิบสี่นาทีเข้าไปแล้วเชีย <laughs> มีคนทั้งนั้น บ่นอนเด้อลุง ไม่นอนเหรอ โอ้ยลุงเป็นคนที่กินง่ายนอนง่าย นะถ้ามีใครมีใต้ถุนบ้านก็ ขอนอนใต้ถุนบ้านหลับสบายเลยล่ะ <laughs> เอ้ยสบายสบายเอาฮะ ไหนไหนก็ไหนไหน ยินดีทุกท่านครับที่มาถึงตรงนี้แล้วก็ ส่วนทางท่านก็ขอให้หลับให้สบายให้ใจสะดวกนะ ตื่นเช้าขึ้นมาทำเมื่อไหร่ก็ทำตื่นเมื่อไหร่ก็เปิดเมื่อนั้น อย่าลืมประกอบสัมมาชีพชอบด้วยเด้อ บุคคลใดไม่ประกอบสัมมาชีพชอบ บุคคลนั้นมักจะ ขาดความน่าเชื่อถือ ของการดำรงอยู่และดำเนินชีวิตต่อๆไป ฝากไว้ด้วยความเคารพ เอวังก็มีแต่กตรงนี้ สาธุอามินอาเมนโอมและอมิตพุทธจบข่าว thank you very big จบข่าวครับผม